วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำสอนที่น่าสนใจมากๆกันนะครับ นั่นก็คืออาเนญชสัปปายสูตร พระสูตรที่จะพาเราไปทำความเข้าใจธรรมชาติของความอยาก ความปรารถนา แล้วก็ชี้ทางให้เห็นเลยว่าเส้นทางสู่ความสงบในใจแบบที่ไม่หวั่นไหวเนี่ย มันเป็นยังไง เอาละเรามาเริ่มเดินทางไปพร้อม ๆ กันเลย พระสูตรนี้เริ่มต้นได้ทรงพลังมาก ด้วยคำสอนที่ว่า กามไม่เที่ยง เป็นของว่างเปล่า เลือนหายไปเป็นธรรมดา เป็นที่บ่นถึงของคนพาลคือพระพุทธองค์กำลังชี้ให้เห็นถึงแก่นของปัญหาที่เราจะคุยกันเลยว่า ไอ้เจ้ากาม หรือความสุขที่เราวิ่งไล่ตามผ่านตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเหมือนกับดัก เหมือนของล่อที่ว่างเปล่าไม่จีรังยั่งยืนเลยนะ เป็นเหมือนภาพลวงตาที่คอยดึงดูดคนที่ยังมองไม่ทะลุให้หลงเข้าไป เอาละและนี่คือเส้นทางที่เราจะสำรวจกันในวันนี้ เริ่มจากบ่วงแห่งกามคุณ หนทางสู่ความไม่หวั่นไหว การเข้าถึงอากิญจัญญายตนะ หรือภพแห่งความไม่มีอะไร แล้วก็ไปดูเรื่องความยึดมั่นสุดท้าย และปิดท้ายด้วยการหลุดพ้นอันสูงสุด คือเราจะค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละขั้นเลยนะ จากการทำความเข้าใจกับดัก ไปจนถึงทางออกขั้นสูงสุด มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย บ่วงแห่งกามคุณ เอ๊ะ แล้วทำไมพระสูตรนี้ถึงบอกว่า ความสุขทางประสาทสัมผัสเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความสนุกเพลิดเพลินธรรมดาธรรมดา แต่กลับเป็นกับดักที่อันตรายมากๆเลยล่ะ โอ้โห ตรงนี้คือภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย ในพระสูตรเนี่ย กามคุณถูกเรียกว่าเป็นทุกอย่างของมารเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบ่วงที่ใช้ดักเรา เป็นแดนหรืออาณาเขตของมาร เป็นเหยื่อที่ใช้ล่อให้เราติดกับ แล้วก็ยังเป็นที่หากินของมารอีกด้วย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แล้วนะ การเปรียบเทียบแบบนี้ทำให้เราเห็นเลยว่า การยึดติดในความสุขทางประสาทสัมผัสมันอันตรายแค่ไหน และพอเราติดอยู่ในบ่วงนั้นแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือสิ่งเหล่านี้ ที่เปรียบเหมือนยาพิษที่คอยกัดกินใจเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอภิชฌา คือความอยากได้ของคนอื่นแบบไม่สิ้นสุด พยาบาท คือความคิดร้าย อาฆาตแค้น แล้วก็สารัมภะ คือความรู้สึกอยากจะแข่งขัน อยากจะเอาชนะอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้แหละคือตัวที่ทำให้ใจเราร้อนรุ่ม เป็นทุกข์อยู่เรื่อยไป โอเคครับ พอเห็นปัญหาแล้ว แน่นอนว่าต้องมีทางออก ในพระสูตรนี้ก็เช่นกันครับ เราจะมาดูกันที่หนทางสู่ความไม่หวั่นไหว ซึ่งเป็นการปฏิบัติในขั้นแรกที่เรียกว่า อาเนญชสมาบัติครับ พูดง่ายๆก็คือ การฝึกจิตให้ไปถึงจุดที่นิ่ง มั่นคง ไม่สั่นคลอนไปกับอะไรง่าย ๆ นั่นเอง แล้วคำถามคือ จะทำยังไงล่ะ ให้ไปถึงสภาวะที่ไม่หวั่นไหวแบบนั้นได้ ในพระสูตรให้แนวทางไว้ 3 ข้อ ข้อแรกเลยคือทำจิตให้ไพบูลย์คือฝึกสมาธิ แผ่ใจให้มันกว้างออกไปจนครอบคลุมไปทั้งโลกเลย พอใจเราใหญ่ซะอย่าง กิเลสเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ไม่มีที่จะอยู่แล้ว ข้อ 2 คือ เห็นรูปเป็นเพียงรูป หรือก็คือการพิจารณาว่า ร่างกายเราเนี่ยมันก็แค่การรวมตัวของธาตุดินน้ำลมไฟ พอเห็นแบบนี้บ่อยๆ ความยึดติดในความสวยความงามมันก็จะคลายลงไปเอง และข้อสุดท้ายคือ เห็นความไม่เที่ยง มองให้เห็นเลยว่า ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขจากกาม หรือรูปกายเนี่ยมันไม่จีรัง เดี๋ยวก็หายไป แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นกับมันทำไมล่ะครับ พอเราผ่านด่านแรกมาได้แล้วนะครับ คือจิตเริ่มนิ่ง ไม่หวั่นไหวแล้ว ขั้นต่อไปคือการก้าวไปสู่สภาวะที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมอีก นั่นคือการเข้าถึงอากิญจัญญายตนะ หรือที่แปลว่าภพแห่งความไม่มีอะไร โหแค่ชื่อก็สุดยอดแล้วนะ มันคือการก้าวข้ามความรู้สึกมั่นคงที่เราเคยยึดไว้ในขั้นที่แล้วไปอีก step หนึ่งเลย ในขั้นนี้การปฏิบัติก็จะลึกซึ้งลงไปอีกนะคะ มี 3 แนวทางเหมือนกัน อย่างแรกคือ เห็นความดับ คือตระหนักรู้เลยว่าการรับรู้ทุกอย่างที่เคยมีมา ทั้งเรื่องรูป เรื่องความไม่หวั่นไหว พอมาถึงสภาวะนี้ปุ๊บ มันดับไปหมดเลย อย่างที่สองคือ เห็นความว่างจากตัวตน คือมองไปรอบๆ และเห็นว่า เออ มันไม่มีอะไรที่เป็นเราหรือของเราจริง ๆ เลยนะ ทุกอย่างมันว่างเปล่าจากตัวตน แล้วสุดท้ายคือการพิจารณาถึงขั้นที่ว่า เราไม่มีในที่ไหนๆ สิ่งน้อยหนึ่งของเราก็หามีในที่ไหนๆไม่ คือการใคร่ครวญจนเข้าใจลึกซึ้งว่า ตัวเราจริงๆ เนี่ยไม่มีอยู่จริงในที่ไหนเลย ลองนึกตามดูสิว่า สภาวะที่ไม่มีตัวเราอยู่เลยเนี่ย มันจะรู้สึกยังไง เอาละและแล้วเราก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของพระสูตรนี้เลย มันคือความยึดมั่นสุดท้ายที่ถูกเปิดเผยออกมาจากคำถามสำคัญคำถามหนึ่ง ที่พระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธองค์ ซึ่งคำถามนี้แหละที่ทำให้เราได้เห็นกับดักสุดท้ายที่มันละเอียดอ่อนมากๆ จนแทบจะมองไม่เห็นเลยทีเดียว และนี่คือคำถามนั้นครับ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถือว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วหรือยัง คือพระอานนท์สงสัยว่าเมื่อภิกษุปฏิบัติจนจิตเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าอุเบกขา คือมันนิ่งสนิท สงบ เป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายกับอะไรแล้วเนี่ย แบบเนี้ยถือว่าจบเกมหรือยัง หลุดพ้นโดยสมบูรณ์แล้วใช่ไหม เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากๆเลยนะ และคำตอบของพระพุทธองค์ก็ทำให้เราต้องร้องอ๋อเลยครับ พระองค์ชี้ให้เห็นว่า สภาวะอุเบกขานี้มันมีทางไปได้สองทางนะครับ ทางแรกคือ ถ้ายังยึดมั่นในอุเบกขานั้นอยู่ คือยังรู้สึกยินดี ยังชอบ ยังติดใจในความสงบนั้น ผลก็คือยังไม่จบ ยังต้องไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น ละเอียดขึ้น แต่ก็ยังไม่หลุดพ้นอยู่ดี แต่ทางที่สองคือ ถ้าไม่ยึดมั่น คือเข้าถึงสภาวะนั้นแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปยินดีหรือติดใจอะไรกับมัน นั่นแหละคือนิพพาน คือการหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง โอ้โห มันต่างกันแค่เส้นบางๆ ตรงนี้นี่เอง และนั่นก็นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายครับ การหลุดพ้นอันสูงสุด เรามาดูกันชัดๆอีกทีนะครับว่าไอ้คำว่าหลุดพ้นในความหมายสูงสุดของพระสูตรนี้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ คำตอบก็คือคำนี้ครับ วิโมกข์ ซึ่งหมายถึงการที่จิตเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์จากการไม่ไปยึดติดกับอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอะไรก็ตาม ต่อให้มันจะสงบสุขและดีเลิศแค่ไหนก็ตาม เหมือนกับที่เราพยายามปีนเขาจนไปถึงยอดเขาสูงสุดแล้ว แต่แทนที่เราจะไปหลงใหลได้ปลื้มกับวิวสวยๆบนยอดเขานั้น เรากลับเลือกที่จะปล่อยวางแม้กระทั่งยอดเขานั้น แล้วก็เป็นอิสระอย่างแท้จริง สุดยอดไปเลยนะครับ และสุดท้าย พระพุทธองค์ก็ทรงทิ้งท้ายพระสูตรนี้ไว้ด้วยคำสอนที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมาและนำไปปฏิบัติได้จริงๆครับ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งฌาน อย่าประมาท อย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลัง นี้เป็นคำพร่ำสอนของเราแก่พวกเธอ คือการบอกให้เราลุกขึ้นไปลงมือทำ ไปหาที่สงบสงบแล้วปฏิบัติซะ อย่ามัวแต่รอ อย่าประมาท นี่คือคำสอนที่เป็นเหมือนเสียงก้องที่ทรงพลังมากๆ ที่ฝากไว้ให้เราได้คิดต่อ และนี่ก็คือทั้งหมดของอาเนญชสัปปายสูตร เป็นคำสอนที่ชวนให้กลับมาถามตัวเองจริงๆว่าเราพร้อมที่จะเริ่มเดินบนเส้นทางนี้กันแล้วหรือยัง